สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับสวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนเมจแครี่มาดูซิว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการแต่ละ skin ต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์กี่คูปองกันบ้างวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกิจกรรมแลกคัมภีร์ธรรมดาเป็นคัมภีร์ขั้นสูงนี่นะครับเรียกได้ว่ารอกันมานานแล้วนะครับแล้วก็ระยะเวลาของมันจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 15นั่นเองนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยผมขออนุญาตพาทุกคนนะครับไปดูอันนี้ก่อนนะครับวิธีการแรกกดไปที่ หน้ารวมกิจกรรมนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยเลือกเป็นอันที่2นะครับหลังจากนั้นกดไปอันที่2นะครับคัมภีร์ขั้นสูงนะครับก็สามารถแลกไปได้เลยนะครับทั้งหมด 20 ครั้งยาวๆไปนะครับแล้วก็ได้ 20 อันนะคัมภีร์ขั้นสูงนะครับถ้าถามว่าเยอะไหม เยอะนะทุกคน ถ้าเทียบเป็นเงินเนี่ยตกอันละ 5 อันเนี่ย30 บาทปะวะอันละ 6 บาท620 บาททุกคนนะครับก็อย่าลืมมาแลกนะนี้ทุกคนผมแนะนำเลยนะครับ ส่วนนะครับไอ้วงแหวนเวทอะ <laughs> แป๊บ แป๊บหนึ่งทุกคนผมเริ่มง่วงแล้วปกติผมนอนเร็วนะผมก็เลยแบบ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ปกติผมนอนเร็วมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยโอเคนะครับไม่ใช่ปกติหรอกผมหัดนอนเร็วมากกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ไปที่ลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ไปที่ร้านวงแหวนเวทนะครับโอกาสออกมาอยู่ที่ 72% นะครับสุ่มหนึ่งครั้งคุณมีโอกาสได้รับของพวกนี้แล้วก็พวกคาถาวิเศษด้วยนะครับส่วนคาถาวิเศษที่เราต้องใช้นะครับต้องใช้ทั้งหมด15 20 แล้วก็ 40 นะครับส่วนวิธีการคิดเนี่ย ปุ๊บ วิธีการคิดนี่คือง่ายๆนะส่วนอัตราออกอยู่ที่ 72% เอา 72 ไปหาร 100 นะครับจะได้ 1.39 แล้วถามว่าอัตราส่วนนี้มันยังไงก็100ตั้งแล้วหารด้วย72นี่นะครับต่อไปต้องการกี่อันต้องอัน13อัน93ไปคูณกับ 1.39 จะได้18สุ่ม1ครั้ง5คัมภีร์เอา5ไปคูณกับ18จะได้กับ90คัมภีร์หรือว่า590คูปองนะครับอันนี้เป็นวิธีการคิดเท่านั้นนั่นเองนะครับโอเคเรามาสรุปกันเลยนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการ skin ของวิฟหรือ skin ที่ต้องใช้ทั้งหมด15คาถาแรกนะครับต้องใช้ทั้งหมด105คัมภีร์หรือว่า630คูปองนะครับต่อไปต้องการ skin ของอเลสเตอร์หรือว่า skin ของนาตาย่านะครับต้องใช้ทั้งหมด140คัมภีร์หรือว่า840คูปองนะครับต่อไปต้องการ skin ของไวโอเลตหรือว่า skin ของรอเรียลนะครับต้องใช้ทั้งหมด280คัมภีร์หรือว่า 1,980 คูปองนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่ผมคิดเนี่ยคือคุณสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยเวลาคุณได้คาถาเนี่ยคุณได้แค่หนึ่งอันนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณสุ่มหนึ่งครั้งคุณมีโอกาสได้คาถา2อัน3อัน4อันแล้วแต่ดวงคุณด้วยนะครับฉะนั้นคุณอาจจะได้ถูกกว่านี้ หรือว่าระหว่างการสุ่มคุณอาจจะได้ skin ไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงคุณด้วยเนาะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนได้ skin ระหว่างทางค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับโอเคเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเรา จบกันบ้างนะครับโอเคไปเลย let's go นะครับ อุ้ยยอดวิว400เลยเหรอ ดูอะไรกันนะ สวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับ กล่องนี้เนี่ยจะได้ skin แถวหน้าๆเนี่ยคุ้มครับ แต่ถ้าหลังๆเนี่ยเริ่มไม่คุ้มแล้วเหมือนผมเลยทุกคน สวัสดีคุณบอลด้วยนะครับ199คูปองนะครับ มีแค่ 3 skin ที่สวยคือกิลเดอร์หยาน แล้วก็เอเน็ตนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็พอใช้ได้ครับส่วน skin ราวิลแน่นอนครับ ไม่กล้าสุ่มทะเลมาแน่ๆเกลือใช่ไหมซื้อสดเลยดีกว่าไม่ต้องลุ้นนะครับเผลอๆเนี่ยสุ่มไปเกินราคาอีก สวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับ สวัสดีคุณณัฐวุฒิด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับ กิจกรรมนี้ไม่คุ้มเลยนะ สวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับ เปิดแล้วได้แอนเน็ตโอ้โห อย่างแห้ง สวัสดีคมกิจด้วยนะครับ สวัสดีคุณ อิส อาโทเรียเหรอ คุณอาโทเรีย โอ้โห เปลี่ยนชื่อจำไม่ได้เลย สวัสดีอาโทเรียด้วยนะครับ สวัสดีคุณซินิโอ แล้วก็สวัสดีคุณณัฐพงศ์ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ก็อาจจะทำแยกไปในอีกกิจกรรมหนึ่งที่ว่ากิจกรรมที่เรียกได้ว่า เลือกรับ skin ถาวรนะ อุ้ยคือเปิดแล้วก็เลือกได้เลยจะเอา skin ไหนอะ เชี่ยอันนี้ก็คุ้มมาเด้ แต่ผมมี skin ของนี่แล้วป่าวะ skin ไวโอเลตทุกคนผมไปดูกัน ไวโอเลตเป็น skin color อันนี้ยังวะ color ไม่มีด้วยอ่ะ ไม่มีจริงทุกคนผมลืมแลกเหรอวะผมว่าจำได้ผมจะแลก skin เนี้ยแต่ผมลืมน่าจะลืมแลกแน่เลยทุกคน โอเค ผมว่าคุ้มอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปต่อไปแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาเล่นบทหนึ่งๆกันดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้จะลง2คลิปทุกคนคลิปวันนี้กับคลิปพรุ่งนี้ตอนตี 5นะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะทุกคน ไม่ต้องดูจบก็ได้แค่แบบไปกอไว้ช่วงท้ายคลิปแล้วก็คอมเมนต์แล้วกันว่าดูคลิปจบต่อไปอะไรนะครับโอเค พี่เอกกำลัง stream อยู่ทุกคน stream DC 2นะครับวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะ ง่วงชิบหาย โอเคไปเลย let's go นะครับผมดูปฏิทินก่อนวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ที่8วันอาทิตย์ที่8 9 10 11พฤหัส12 13 4 5โอ้โหทำยาวเลยนี่หว่า ทำงานยาวเลยอ่ะ อาทิตย์หน้าผมต้องทำงานเอ้ยลืมเปลี่ยน skin อีกแล้ว แม่งเอ้ย ลืมเปลี่ยนโอ้โหแม่งแล้วเจอฟอเรนติโน กูไม่อยากจะเชื่อโอ้ทุกคนทำไมมันแห้งขนาดนี้วะผมไม่อยากเจอมันเลยอ่ะ ผมไม่อยากเจอเลยแม่งทุกตาเลยทุกคนต่อไปเอารองเท้าตีเร็วแล้วก็เจาะเกาะเลยนะครับ โจมตีสลับเลย โอเคตามนี้เลย หัดเล่นครับ เจอกูแน่ เวล2นะทุกคนเวล2ก่อนเล่นก่อนนะเวล2เล่นคนเลยนะ ผมใส่สุดนะทุกคนใส่สุดต้องเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย โอ้โห flicker เลยอ่ะ โอ้โหแล้วเผลอด้วยผมเผลอไปนี่ด้วยแล้วมันไม่ตายทุกคนถ้ามันตายในเกมไหลเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือต้องรีบเคลียร์ creep ก่อนนะ ตีป้อมตีป้อมก่อน นี่ไงจบเกม <laughs> ไม่สนหัดเล่นอะไรไม่รู้แต่เวลาของผมใกล้จะหมดลงแล้วผมต้องรีบซอย เอ็นซอย เอ็นซอยเอ้ยเอ้ยเอ้ยซอยโอ้โหเรียบร้อยทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครดูจบนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า 40 แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับตอนนี้ผมก็ดีขึ้นมากๆแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะซึ่งวันนี้ <laughs> สงสารนะมาเจอต่อ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนมาเจอกันคลิปหน้าผมเจอกันนะผมบ๊ายบาย